สวัสดีค่ะนี่ค่ะก็จะรีวิวสกุชชี่ที่ได้มาจากงานกาชาดนะไอ้เมื่อกี้เราก็รีวิวคลิปนึงไปแล้วแต่ไม่ได้แกะรายรายละเอียดอะไรแบบนี้นะ ก็เป็นสกุชชี่แล้วก็ของต่างๆที่ได้มาจากงานกาชาดนะคะแค่อย่างแรกมาจากชิ้นนี้ก่อนเลย มันเหมือนวาฟเฟิลแต่ก็ไม่แน่ใจ นี่มันเป็นเนี่ยเขียนว่า N E T M แล้วก็ E แล้วก็ O ไม่รู้หัวใจอะ อย่างแรกต้องดมกลิ่น แล้วก็อีก slow slow มาก
เฮ้ย
เสียงดัง นี่นะ slow ดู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  ยกไม่ขึ้น อันนี้ก็จะเป็นแบบทำจากกาวแล้วนะ ยี่สิบอะโคตรแพงเลย นี่สโลว์มาก อันนี้ก็มาแกะอีกอันนึงค่ะ อันนี้ในถุงก็สโลว์แล้วก็ข้างนอกถุงก็น่าจะสโลว์ คัพเค้กนะคะ สโลว์ค่ะ สโลว์มาก มันเหนียวเหนียว
แล้วเล่นมาข้างล่างอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ นี่นะ ก็จะได้สโลว์แบบนี้เลย สโลว์จริงๆนะเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย ดูนะดูนะกลกลดิกลออกมา นี่ อันนี้ยังสโลว์อีก อันนี้ก็สโลว์แต่ในกล้องอาจจะสโลว์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ทีนี้ก็จะมี ก็จะเลือกมาสีหนึ่งจะรีวิวให้ดู สีอะไรดีเอาสีอะไรรีวิวดี สีม่วง สีม่วงสวย สีนี้กว่า หืม เราจะเลือกเป็นสีใสกันแล้วกันนะ ย้ายใสปริ้นปริ้นเลย
ของเพื่อนแล้วไปแกะของเพื่อนทำไมอ่ะ หืม
ดังนิดเดียว ใสมาก
ซื้อมาเล่นเล่นเองเหรอ
มันเหมือนมันเป็นกาวอ่ะพี่ปันอ่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้ามีสิ่งรบกวนหรือว่ายังไงก็ต้องขอโทษนะคะ บ๊ายบาย